สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ วันนี้อยู่บนเส้นหมายเลข 7 หรือเปล่าวะ 7 หรือ 9 ฮะ
9
9เหรอ ไม่ใช่ 7หรอ
เฮ้ย ลืมดูเลย
เส้นกาญจนาเนี่ย 9 หรือ 7 วะ 9 อ่ะ ใช่ 7 ดิ
จะมาเถียงป้ายทำไมมาดูป้ายอยู่เมื่อกี้
โอ้ 7 อยู่ฝั่งนู้น หรือเปล่า
เลข 9มันเลยเวลา ไปลพบุรีแล้วเหรอครับ ไปแล้วครับ
วันนี้มาส่งเป็นหนึ่งครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีก 12 กิโลเมตร
จัดไป ไปไหนมาบ้างวันนี้
ไปลพบุรีงานบุญวัด
ลพบุรี
โป่งเกต
วัดอะไรนะ
วัดโป่งเกต
โป่งเกต ทำอะไร ฮะทำอะไร
อ่านคอมเมนต์
อ่านคอมเมนต์ โอ้ไลฟ์สด
ไปถ่ายงานขุดอ่างเก็บน้ำหน่อยครับ
อ๋อที่ไหน
ไม่รู้ เขาไม่
นี่พาครูนินมาด้วยครับพลขับ เพิ่งได้ขับนะครับเพิ่งให้ขับ ไม่สบายป่ะ
4:45
ปิดเทอมปุ๊บไม่สบายปั๊บเลย นี่เราไลฟ์สดด้วยครับนี่
ไปไหนกันเอ่ย
เป็นหนึ่ง
ไปครับ
ดีใจหรือยังไงไหมได้กลับบ้าน ดีใจหรือเสียใจ ฮะ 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 เอ๊ะ เป็นไง
นึกว่าจะไม่ได้ไป
อยู่นี่กับอยู่บ้านจรวย
บ้านจะรวย
อยากอยู่ไหน
อยากอยู่บ้านจะรวย
อยากอยู่บ้านจรวย ไม่ใครโทรมาวะ เราต้องเสียค่า ทางด่วนนี่3ด่านนะ ด่านหนองเสือแล้วก็ด่าน ไหนอีกวะ เอ้ย2หรือ3วะ จำไม่ได้แล้วน่าจะ2มั้ง ไม่2ก็3ครับลืมแล้ว แต่ก่อนวิ่งบ่อยครับเส้นนี้นะครับวิ่งส่งอะไร อีกประมาณ50โลครับถึงกิ่งแก้ว
ตอนเสี่ยวุฒิไม่มีงาน พาไปดูเจ้าฟูโซ่ได้ไหมครับ
อีก 600 เมตร ชิดขวาตรงทางแยก
ยืยสิริ อันนี้ให้สิริมาเป็นเพื่อนครับ ช่องอะไรนะ M Flow
เอาตังค์ในกระเป๋าดิ
เป็นหนึ่งหยิบเงินให้หน่อย ไหนอ่ะ
ในกระเป๋าตังค์อ่ะ
ชิดขวาตรงทางแยก
โอ๊ยอยู่นี่
โอ้ นี่
กี่บาท
30
เอาแบงค์ก็ได้
เอามา 101
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
นี่ตอนนั้นผมวิ่งผ่าน M-Flow ไม่เห็นมีอะไรแจ้งไปเลยนะ ตอนมา
เสียดายนะครับพี่วุฒิไม่ได้ไป ทำบุญโรงเรียนบ้านชายใหญ่
อ๋อผมให้ลูกชายไปแล้ว ไม่เยย อ๋อพูดในไลฟ์สด
ไปแถวไหนครับผม
ว้าวรถเยอะมากเลย ด่านนี้30 บาทมั้งไง ดูรถเพียบเลย วันหนึ่งโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยล้านเนาะ นี่ครับประหยัดนะครับรถไฟฟ้า อยู่กรุงเทพต้องใช้ครับ นี่ ประหยัดได้เยอะเลยนะครับนี่ เพราะว่า ชาร์จทีนี่วิ่งได้เกือบ1,000 โล โอ้คันนี้ก็โลดีนะ ดีแม็ก
เมื่อก่อน น้องมะนาวไม่ใส่เกียร์อีตันเหรอ
<laughs> โอ้กว่าจะได้เสียเงินเลย
1 พฤศจิครับ
ยังเหลืออีก ด่านสองด่านนะครับ นี่ วันๆไม่รู้รับไปกี่ร้อยล้านนะครับ ไป โอ้แล้วก็มาติดอีกนะครับนี่
ATO คืออะไร
โอ้โหดูครับรถเพียบเลยครับ ตอนแรกผมจะวิ่งข้างล่างนะแต่ข้างล่างก็น่าจะติดเหมือนกันนะ เส้น เส้นนิมิตใหม่ แล้วก็มาร่มเกล้านะครับและลาดกระบังร่มเกล้า เรามาถึงอีก <coughs> ด่านหนึ่งครับ ด่านอะไรนี่ ด่านอะไรเป็นหนึ่งตรงนี้
เรียกว่าด่านเก็บเงินไม่เห็น
อะไรนี่อู้กี่ประตูนั่น นี่ครับด่านทับช้างนะครับ30 บาทอีกแล้ว
อีก600 เมตรชิดขวาตรงทางแยก
ทีนี้
ชิดขวาตรงทางแยก
30
กว่าจะถึงบ้านเป็นหนึ่งนี่หมดเงินเยอะเนี่ย
60 แล้ว
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
60แล้ว
หมดอีก30เป็นหนึ่ง หมดอีก30แล้วเนี่ยกว่าจะถึงบ้านเป็นหนึ่งหมดเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยบริษัทนี้เจอบ่อยมากวัชระทรัพย์ปิโตรเลียมเนี่ย
สอแถวอะไรนะ อันนี้เขาขนอะไรอ่ะ
น้ำมัน
น้ำมันอะไร
อ้าวจ่าย
รู้จักบริษัทพรอรุณไหม
นี่ครับเรามาลงอยู่นี่ครับ
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราดอีก2 กิโลเมตร
บางนาตราดชลบุรี โอ้รถเมล์ นี่ผมเคยมา ส่งของนี่แหละนี่สมิธนะ ส่งเหล็ก นี่สมิธ
ไม่
อ๋อนี่ประเพณีอะไรลอยบัวบ่ ฮะ
รับบัว
เนี่ย อะไรนะ
รับบัว
รับบัว นี่เรามาถึง
อีก 400 เมตรใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
แยกบางพลีครับ
3256
สิรินี่พูดไม่หยุดเลย เราก็ไลฟ์สดยังไม่หยุดนะครับนี่
สวัสดีครับ
เรามาถึงแล้วนะครับเส้นกิ่งแก้วครับ รถโล่งดี รถโล่งมากครับวันนี้ บอกทางหน่อยไปหนึ่ง บอก โอ้ โอ้ ใกล้ถึงยัง
ยัง
ยังเหรอไปอีกเหรอ ในโรงเรียนเป็นหนึ่งเลยยังโอ้
ยัง
อยู่ทางนู้นไหมเหรอ
ยังไม่เลย
แถวนี้โรงงานเยอะนะครับแถวนี้กิ่งแก้ว ที่กลับรถก็เยอะครับ นี่กิ่งแก้ว37
ผมเห็นคลิปเก็บเสื้อผ้าแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ CJ เขาแบบโอ้โหมีทุกที่เลยครับนี่ โอ้มีเซเว่นโผล่อีกแล้วครับนี่
ทางหน้าซอยกลางซอย
โอ้โห ดักหมดเลยนะเซเว่น นี่เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านที่เป็นหนึ่งอยู่แล้ว นี่ครับ
สวัสดีครับ
หมู่บ้าน The Connect ครับ มาส่งเป็นหนึ่งครับ ส่งเป็นหนึ่ง
เปิดกระจกให้เขาดูนะ
เป็นหนึ่ง
ครบ
บอกยามครับ
ว่า334ครับ
334ครับไป
ต้องแลกบัตรนะคะ
มาติดต่อบ้านไหนครับ
มาส่งเป็นหนึ่งค่ะ
มาส่ง
เขาไม่รู้จักเป็นหนึ่งป่ะ
ครับผม
เอ้าเลยออกมาพอดีเลย
รู้จากบ้านใช่ไหมโอเคครับ
เป็นหนึ่งถึงแล้ว ใครอยู่นะ
ถอยถอยเขาหน่อย
ใครอยู่
ถอยเขาหน่อย
ฮะใครอยู่ อู้ทำไมหม้อเยอะจัง
มีตัง
เอาถึงแล้ว
งงอะดิ
โอ้ โอ้มีตังมันโตขึ้นยน เอาของลงหมดยัง เอาของลงหมดยัง
ยัง
เอาขยะมาทิ้งด้วย ไม่ได้มานานเลยครับบ้านนี้ อ้าว มายังไงแม่
ไปส่งแกงมา
ไปส่งแกง
เออก็จองไว้
โอ้
ตามจอง
ออกรถใหม่เหรอ
ฮะ
ออกรถใหม่เหรอ
คันนั้นกระทืบไม่ไหวขาจะหัก
รถส่งแกง <laughs> อะไรสกูปปี้เหรอ ฮะ
เป็นไง ไปถึงไหนมาแล้วมืดเลย
โอ้ไป ลพบุรีมา พาไปเที่ยวลพบุรีมา
ได้ข้าวมา
ได้อะไรมา ที่ไหน
ไปสวนน้ำมา
อ๋อพบญาติ
งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อน
ไปไหนต่อหรือเปล่า
ไม่รู้เลย <laughs> ไม่ได้วางแผน
เรื่อยๆ เหรอไปเรื่อยๆฮะ
<laughs> ครับ เอาไปหนึ่ง
สวัสดี
พอกลับก่อนนะ
ขอบคุณครับ
เป็นเด็กดีนะ
ครับ
เอารถก็ถอยเนาะ
ไม่ได้อยู่นานนะครับ
มารับอะไร
ขายแกงดีไหมแม่
อืมดีอยู่
ขายดี
ขายดี
อยู่กรุงเทพขายของกินขายดีเนาะ
อืม
ผมกลับก่อนเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
อ่า
ครับ